เอ๊ะ เขาทำอะไรกันอะที่นี่มัน ที่ไหนอะ โอ้กินไป นี่คือน้ำนี่คือเนื้อแล้วก็หมูเนาะ กินแล้วนะ นี่ทำไมฉัน ยังไม่ตายเนี่ย ไม่ได้ <laughs> นี่ทำไมฉันยังไม่ตาย เป็นเพราะอะไรกันแน่ งงเลย ต้องไปหาเพื่อนก่อนละกันเพื่อนยังอยู่ไหม อืมเป๊ะเลย มันเป๊ะเลย รูปภาพ ให้คุยไปดีว่าให้เราไปดีหรือว่า ให้ ตะขาบกับแมงสาบไปดี นี่ อัญมณีกับตะขาบไปดี มีอะไรเหรอ โอ้ มีขออะไรให้ช่วยนะ ต้องหาแป๊บนึงเพื่อนยังอยู่ไหม โอ้นี่บอ นี่คืออะไรอ่ะ ก็มีภารกิจหนึ่งอ่ะนี่นะนิดนึง เอ้ย ลืมปิดสีโอ้ลืม มันลืม โอเคลืม ที่ตามเดิม ก็มีภารกิจหนึ่ง ก็พอดีมีเพื่อนฉันนะ เขาไหว้วานมาว่ามีชายคนหนึ่งอ่ะ ที่ นี่นะ ก็มีเพื่อนฉันนะส่งเมสเสจมาให้นายไปหาเพื่อนเขาเลย ก็ตามแผนที่มา เป็นใบที่มีชื่ออยู่อ่ะ มันเฉพาะพวกเราแล้วก็ อัญมณีกับพวกนายกับนายด้วย ทำไมมือฉันกลับมาแล้ว แล้วทำไมมือฉันเป็นมือมนุษย์นะเนี่ย ไม่เหรอฮะ ก็ไปตามหาเพื่อน สินะ โอเคหาประตูเราก่อนแล้วกัน นี่เจอแล้ว มือกดแป๊บ เดินไปเลยดีกว่า โอเค แล้วก็ ต่อไปก็ไปหาเพื่อนเรา โอเค ทำโลกไว้ คือไม่ได้คิดอะไรมาก โอเค วาดเพื่อนดีกว่า กันครับวาดเพื่อน โอ้ แป๊บนึงวาดเพื่อน <gasps> ไม่ได้คิด คือลืมว่ามึงว่าตรงนี้มันมีเพื่อนด้วย แต่เพื่อนมันยังไม่ตายหรอกนะ แต่เพื่อนมันกระเด็นไป โอเค วาดเพื่อนอีก วาดเพื่อนมันอีก เอ๊ะ ก็ขอโทษทีนะกันผู้ชมพอดี คิดว่าพอดีว่ารูปอะว่าแต่ว่าก่อนแล้วแต่ยังไม่ทำให้เสร็จอะ คือขอโทษกันที่ ดูซีรีส์มากเกินจนแบบไม่ทำอะขอโทษละกันผู้ชม ก็ มาก่อนอะ คือทำถึงเกือบถึงครึ่งแล้วถึงครึ่งอะ คือทำถึงครึ่งแล้วแต่ยังทำไม่เสร็จ ก็ติดซีรีส์อ่ะ ขอโทษละกันผู้ชม ก็ขี้เกียจก็ขี้ยอมรับขี้เกียจจริง แต่ดูซีรีส์มากเกินจนคุณดูแล้วจะแบบลองดูติดตาม อัญมณี กับตะขาบนะ นี่อัญมณี กับตะขาบต้องพูดงั้นเพราะมันไอ โอเค เคเลือดไหลแป๊บแต่ก็ไม่มีจมูกด้วยมันก็เป็นนับว่าเป็นสิ่งมีเหมือนกันนะ โอเค วาด ทาสีอันนี้สีแดงคุกอันนี้สีแดงหมด แต่มันก็ใส่เสื้อเหมือนกันนะ โอเค ใส่เสื้ออะไรวะมันอะไรนึกลึกไว้เลย หน้าตาใส่เสื้อ สีฟ้าละกันเพราะมันมากับสีฟ้าไง มันมีภารกิจหนึ่งอะ ที่ไปหา แร่ชิ้นหนึ่งอะที่มันหลับไหลตั้งนาน ก็วนไปแค่นี้แหละ แค่พูดว่ามันหาแร่ แต่มันแร่คนละชนิดกับ ที่เพลงเรามีนะมันคนละชนิดเลย บอกแค่นี้แหละ ไม่งั้นโอ้ย สปอยเยอะเกินดิคนอื่นไม่ติดตามแน่ <laughs> โอเคมือสีแดง ก็ขอจะคิดนะผู้ชม GG Easy อีผมจะทำต่อนะไม่ได้หายไปไหน